อ่ะโอเคคลิปนี้ขอเป็นการรีวิวแบบ 8K แล้วกัน เอามาฝากกันสำหรับน้ำตกคลองลานกำแพงเพชรเพื่อนๆเอ้ย เอาความคมชัดนี้ไปเลยฝากให้ถึงทุกคนเลยแล้วกัน ความสวยงามแบบ บอกเลยว่าน้ำตกที่ผมไปเที่ยวมาเนี่ยอันนี้สุดยอดจริงๆที่สุดละ ความสวยงามและละอองน้ำที่กระเด็นใส่หน้าในตอนนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ ใครอยากเห็นด้วยตาตัวเองต้องมาดูนะเพื่อนๆเพราะว่าวิดีโอที่ถ่ายให้ดูเนี่ยมันไม่ได้แบบนั้นอ่ะ ผมบอกได้เลยว่า 8K มันก็ไม่ได้แบบที่ดูด้วยตาเปล่า บรรยากาศความรู้สึกตรงนี้คือมันใช่กว่าเยอะเลย มันดูแบบเฮ้ย อลังการมาก ไม่ใช่ภาพโซโลนะเพื่อนๆที่ไหลลงมาเนี่ยนี่คือภาพที่น้ำไหลลงมาเป็นคลื่นน้ำสีขาวๆอย่างเงี้ย มันดูดีมากๆเลยนะผม เอามาฝากแบบ 8K เลยจัดไปอย่าให้เสียหาย สวยมากๆครับผม เอา 8K ไปเพื่อนรายละเอียดดีมากๆเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปสอยใกล้ๆเลยแล้วกันเอามาฝากกัน 8K โอ้โห ผมเดินเข้ามาผมยังตกใจเลยเฮ้ยน้ำตก ที่นี่สวยมาก คุ้มค่าในการขับรถขับรามาเที่ยวเหลือเกิน แบบผมอยากจะมีเก้าอี้นั่งแล้วก็นั่งพิงมองน้ำไหลแบบนี้ตลอดไป เป็นอะไรที่แบบโหอลังการมากเลยอะถึงกับร้องโอ้โห นะครับผมมันสุดยอดจริงๆเลยฮะ โอ้โห เดี๋ยวเอามาฝากกัน 8K สัก5 นาทีแล้วกัน นะครับเพราะว่ามันอัพนานนะผม มันจะเต้นๆนิดนึงแต่ว่า ผมบอกได้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆตรงนี้เนี่ย ดีมากๆครับผม เกลียวน้ำที่ไหลลงมามันเป็นอะไรที่แบบโอ้ ราเมดน้ำตกที่นี่ดีมากๆครับน้ำตกคลองลาน กำแพงเพชรฝากให้มาเที่ยวกัน ผมบอกได้เลยว่าดีกว่าที่เพื่อนๆดูบนจออย่างแน่นอน บนจอยังไม่เท่าเห็นของจริง มันมีคลื่นกระทบเห็นไหมลงมาที่ตรงน้ำ น้ำกระทบกับ พื้นผิว พวกก้อนอิฐกระเด็นเป็นคลื่นเป็นลม นะครับ กระชากให้น้ำมันกระเด็นมาเต็มหน้าเต็มตาผมตอนนี้ โอ้โห มีผู้คนมาเที่ยวกันเยอะแยะเหมือนกัน สวยมากลมแรงมากครับผม ตรงนี้แล้วก็เป็นละอองไปละออง ปิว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 ไปผ่านต้นไม้ แบบนี้เพื่อนๆนะ สุดยอดเลยอะครับ เนี่ยก็จะมีผู้คนเดินมาทางนู้น ที่ผมมานะครับผม โอ้โห นี่มันดีเยี่ยมจริงๆเลยนะ บรรยากาศดีมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกันที่นี่นะครับผม อ่ะ ฝากด้วยเดี๋ยวผมถ่ายเป็นคลิปเล็กๆให้ได้ชมกันแบบ อีกนิดนึงแล้วกัน